สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยวันนี้ขอแนะนำการผสมเกสรเมลอนญี่ปุ่นกันครับ ช่วงและวัยการผสมเกสรต้องให้เหมาะสมและช่วงเวลาในการผสมเกสรก็ต้องให้เหมาะสมเพื่อการันตีในการติด ผลผลิต เมลอนญี่ปุ่น ให้สมบูรณ์ครับ และก็ มั่นใจได้เลยว่าการผสมแล้วจะต้องติดลูกเมลอนจริงๆดังนั้นเราจึงมีเทคนิคและวิธีการในการผสมเกสรเพื่อการันตีในผลงานว่าเมื่อผสมแล้ว เมลอนจะต้องติดผลให้กับเรามาดูกันนะครับว่าเราทำยังไงกัน ตั้งแต่เริ่มปลูกเราก็คงจะต้อง ลาดรดด้วยชุดสามสหาย บริเวณโคนต้นเพื่อสร้างระบบความเจริญความพร้อมการเจริญเติบโตให้กับเมลอนของเรา และ เราจะมา ทำการผสมเกสรกันนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมของการผสมเกสรก็คือตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 10 โมงเช้าโดยประมาณนะครับ ไม่เกินนี้จะทำให้ เกสรของเขาเหมาะสมในการที่จะนำมาผสมนะครับ ถ้าเกินไปกว่านี้แล้วอากาศร้อนจะทำให้เกสรนั้นแห้งได้นะครับ เราคงจะต้องเด็ดกลีบ ของดอกตัวผู้ออกนะครับและให้เหลือแต่เฉพาะเกสรตัวผู้ แล้วก็นำเกสรตัวผู้นั้น ไปทำการ ถูกับเกสรตัวเมีย เพื่อจะให้เกสรตัวเมียนั้น ผสม พันธุ์กับ เกสรตัวผู้ เพื่อจะเป็นการการันตีว่าเรานั้นได้ผสมเกสร เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ทำการผสมเสร็จ เราก็คงจะต้องเขียน โค้ดไว้นะครับว่าเราผสมวันที่เท่าไหร่ ในลูกนี้ในแขนงนี้ เพื่อจะเป็นการนับการเจริญเติบโตที่แท้จริงว่า เมื่อเราผสมแล้ว เราได้ นับวันถูกครับว่าอายุของ เมลอนของเราอายุประมาณเท่าไหร่แล้ว เพื่อจะเน้นในเรื่องของการเก็บเกี่ยวในวันข้างหน้าต่อไปเราจึงจะต้องทำโค้ดทำตำหนิเอาไว้ในแขนงนั้นๆนะครับหลังจากที่ทำการผสมเกสรแล้วก็ให้ดูตามภาพนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะผสมในช่วงของ แขนงที่นะครับข้อแขนงที่9ถึง11นะครับ เพื่อทำการ ผสมเสร็จก็ มา ดูกันนะว่าในข้อ9 10 11นั้น มีผลติดดีประการใดหลังจากนั้นก็คงมาคัดลูกกันอีกทีนะครับว่าเราจะเอาไว้ลูกไหนก็เป็นเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆในช่วงของการผสมเกสรของผมนะครับว่าเราจะดู หรือจะไว้ลูกในข้อที่9ถึง11แล้วก็มาคัดลูกกันอีกทีว่าเราจะไว้ข้อเอาลูกไหนไว้ลูกไหนสมบูรณ์ไว้เราก็จะเอาไว้ลูกนั้นนะครับแต่ลูกที่9ถือว่าเป็นลูกที่ดี และก็มีความ รสชาติดีหวานด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น เกร็ดเล็กๆน้อยๆของการทำการผสมเกสรเมลอนของเรานะครับ และที่เห็นนี่ก็คืออยู่ในช่วงของวัยอายุประมาณ30วันแล้วสำหรับของเราแต่หลังจากที่ทำการผสมเกสรประมาณ4วันก็จะเป็นลูกที่สมบูรณ์ให้เราได้เห็น ถึงวิธีการว่าเราได้ผสมแล้วติดดีจริงหรือไม่ เราจะมาคัดลูกกันในวันข้างหน้ากันต่อไปว่าลูกไหนสมบูรณ์ก็จะเอาลูกนั้นเก็บไว้อาจจะไว้ต้นเถาหนึ่งประมาณสัก2ลูกนะฮะถ้าคนทำเก่งๆก็ได้3ลูกต่อเถานะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการผสมเกสร ผมก็ขอแนะนำให้กับทุกท่านที่ติดตามในผลงานของเรากับการใช้ ชุด3สหายในแปลงเมลอนนะครับ ท้ายนี้ผมภูมิวิรพัฒน์สังประภัยขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามในผลงานของผม กับชุด MAX4 3สหายในการทำเมลอนและการผสมเกสรว่าผสมได้ดีอย่างไร และวันข้างหน้าจะประสบความสำเร็จเพียงใดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ